สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP สวัสดีวันจันทร์ค่ะเพื่อนๆแอดสินแจนแป้นแลนคนนี้มาแล้วค่ะ คลิปนี้แอดจะเริ่มที่สถิติความปังของ New Woman ที่ได้ครองอันดับหนึ่งบน YouTube ในชาร์ต Global Weekly Top Songs และ Global Weekly Top Music Video ประจำวันที่ 16-22 สิงหาคมค่ะ โหยเลิศมากเลิศจริง เปิดตัวที่อันดับหนึ่งแบบปังแบบสับกันไปเลย มาต่อกันที่เรื่องราวสุดพีคที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ แน่นอนว่าคงหนีไม่พ้นเหตุการณ์ที่ Ryan Tedder แห่งวง One Republic ได้สร้างโมเมนต์เซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ในงานเทศกาลดนตรี Summer Sonic Bangkok 2024 ด้วยการร้องเพลง Rockstar ของ LISA เพลงที่เฮียเขามีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อร้องและ produce ด้วยค่ะ โดยเฮียแกก็เกริ่นก่อนเข้าเพลงว่าเมื่อ 3 เดือนก่อนหลังจากที่ผมได้ produce เพลงนี้ที่โรงแรมในกรุงเทพ ตอนนั้นผมทำหลายเพลงเลยครับ แต่หนึ่งในเพลงที่ดีที่สุดที่ผมได้ทำเพลงนี้ร่วมกับเธอ และเธอก็ได้ปล่อยเพลงนี้มันออกมา ผมคิดว่านี่คือ MV ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต นับจากในบรรดาศิลปินที่ผมเคยร่วมงานด้วยเลย และเธอถ่ายทำมันที่ถนนเยาวราชของประเทศไทย และนี่คือ Rockstar by LISA กรี๊ดมากเฮียไรอันคนที่แต่งเพลง Rockstar ก็ร้องเพลง Rockstar โชว์มันบนเวทีไปเลยค่ะ สุดจริงขนลุกมาก ซึ่งก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเฮียแกก็ได้ไปตามรอยน้องลิซ่าด้วยการไปถ่ายคอนเทนต์ที่เยาวราชตามรอย MV Rockstar ด้วยนะคะโหเฮียไรอัน support ขั้นสุดรักลิซ่ามากจริง มาต่อกันที่คลิปนี้ค่ะ ที่ถูกแชร์ลงในแพลตฟอร์ม TikTok เป็นคลิปที่พี่วูดดี้ได้พูดถึงน้องลิซ่าว่าน้องเป็นคนที่ตื่นเต้นกับหลายอย่างมาก สมมติว่าผมบอกว่าเนี่ยไปเชียงใหม่ไหม น้องก็จะบอกว่า
เชียงใหม่ Oh my god เขาไม่เคยไปเชียงใหม่
แล้วก็อย่างตอนไปญี่ปุ่นก็นัดกันไปกินอาหารร้านญี่ปุ่น คุณลิซ่าก็สั่งเชื่อไหม 15 นาทีก็ยังสั่งไม่เสร็จ
ชาบูชาบูชาบู พูดไทยอังกฤษเกาหลีผสมกันสามภาษา เป็นคนที่
เพื่อนๆ
แปลก
ต้องลองไปฟังพี่วูดดี้เล่านะ แล้วจะเห็นภาพตามความน่ารักเป็นธรรมชาติของลิซ่ามันใส มากๆ น้องเป็นคนที่เรียบง่ายใช้ชีวิตติดดิน ไม่ใช้ความอภิสิทธิ์ใดๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใคร ตื่นเต้นและดีใจไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีความสุขกับเรื่องง่ายๆได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าถ้าใครได้ลองใกล้ชิดกับน้องแล้ว เป็นต้องตกหลุมรักในความสดใสบริสุทธิ์นี้ ฟังพี่วูดดี้เล่าแล้วใจฟูมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วพี่วูดดี้ยังเล่าถึงเรื่องลูกชิ้นยืนกินด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องไปฟังกันค่ะว่าพลังซอฟต์พาวเวอร์ของลิซ่ามันจะขนาดไหน เดี๋ยวแอดจะขอให้ทีมงานปักหมุดไว้ให้เพื่อนๆได้กดเข้าไปฟังแบบเต็มๆได้ง่ายๆเลยที่ช่องแอดอุวิงวิงใน TikTok ค่ะ คลิปต่อไปเป็นคลิปของคุณกวางระติชาแพงทรัพย์นักธุรกิจสาวสวยสุด luxu ที่ได้มาอัพคลิป TikTok ลงในช่องของตัวเองที่กวาง _gimmick.08 โดยที่เปิดคลิปมาคุณกวางก็โพล่งว่าไม่สามารถอดใจไว้ได้กับเสื้อเดนิมตัวนี้ที่น้องลิซ่าใส่นั่งอย่างสง่าอยู่บนหีบ trunk ในเมื่อเราไปสายซับตัวแม่ที่ก็ว่าจะไม่ซื้ออะไรแล้วนะ แต่ชิ้นแรกที่ unbox กันเลยนั่นก็คือกระเป๋าลุยวิตตองรุ่น Camera Box ที่ราคาประมาณ 300,000 กว่าบาท และอีกหนึ่งตัวที่แม่กวางอยากจะนำเสนอมากๆเลยนั่นก็คือเสื้อที่น้องลิซ่าใส่เปิดตัวเป็น House Ambassador ของหลุยส์วิตตองที่ราคาประมาณ 100,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ โอ้ยรวยไม่ไหว ซึ่งจริงๆแล้วคุณกวางเขาก็ได้ซื้อแบรนด์ต่างๆ ตามน้องลิซ่ามานานแล้วนะคะ ตั้งแต่แบรนด์ C ที่ก็แทบจะมีทุกคอลเลกชันกันเลย และลามไปถึงอาร์ตทอยด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วมีเศรษฐีนีชาวไทยอีกหลายท่านเลย ที่ซื้อของแบรนด์เนมตามรอยน้องลิซ่า แม่ทิพย์อย่างเราก็ปลื้มใจที่น้องได้เป็นที่รัก และเป็นที่เอ็นดูของผู้ใหญ่ในทุกฐานะทุกอาชีพเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับโอปป้าไรอันที่ได้มาสร้างโมเมนต์น่าประทับใจนี้ มันซาบซึ้งภูมิใจยังไงว่า แล้วความน่ารักเป็นธรรมชาติของน้องลิซ่าที่พี่วูดดี้เล่ามา ต้องขอขอบคุณฟ้าที่ทำให้ลิซ่าเกิดมาในโลกนี้ขนาดไหน ยังไงเม้นมาคุยกันใต้คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมและการกดติดตาม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลรักษาสุขภาพด้วยรักๆเลยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no.